ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่กิจกรรมนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับบูธของเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า CP ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ขอต้อนรับท่านค่ะสู่ในภายในงานค่ะ THAIFEX World of Food Asia 2013 นั่นเองค่ะ ซึ่งในรอบนี้เราจะพาชมกันนะคะแต่อีกสักครู่หลังจากที่เราจะมีกิจกรรมดีๆ
ใช่แล้วค่ะ
อย่างแน่นอนเลยนะคะมินิคอนเสิร์ตตรงนี้ที่นี่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้จะเห็นว่าแฟนคลับนะคะมารอนะคะต้อนรับนะคะศิลปินหน้าใหม่จากบ้าน AF แล้วนะคะกับ AF9
ค่ะ
นะคะกับน้องเนสแล้วก็น้องไบรท์ด้วยนะคะในขอเสียงแฟนคลับหน่อยแล้
อยู่ตรงไหน
ว แฟนคลับอยู่ข้างๆอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะเจอกันนะคะกับน้องทั้งสองคนอย่างแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เราไปชมบรรยากาศนะคะรอบๆบูธกันก่อนนะคะว่าบรรยากาศตอนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เช้าเรียกได้ว่าคึกคักกันมากๆหลายท่านเนี่ยมาจับจองที่กันตั้งแต่เช้านะคะสำหรับ
เป็นยังไงบ้างค่ะ เรียกได้ว่ากางเต็นท์กันเลยทีเดียว
นี่ ค่ะ นะคะบูธนี้นะคะสำหรับ CP Fresh Mart ค่ะเขาก็ขายส่วนของเลมอน ไม่ใช่เลมอนเมลอน
เมลอนสิ
กันตั้งแต่เช้าตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะคะสำหรับนะคะราคาพิเศษทางด้านนี้
ราคาเพียง 159 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ใช่แล้วนะคะนี้เนี่ยก็มาชิมกันก่อนได้รับรองหวานแล้วก็ราคาพิเศษจริงๆด้วยนะคะด้านในเขาก็มีในส่วนของสินค้าราคาพิเศษอีกมากมายภายใต้แบรนด์ของ
ใช่แล้วค่ะ
CP Fresh Mart ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าภายในงานจะครึกครื้นมากๆเลยนะคะ จะมีจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นอาหารสดค่ะ อาหารพร้อมรับประทาน พร้อมไปด้วยกับอาหารหวานก็มีอีกเช่นกันค่ะ
อันนี้นะคะเราพร้อมนะคะจะมีจุดชำระเงินอยู่ 2 จุดด้วยกันนะคะตอนนี้มาดูได้เลยนะคะว่าสินค้านี้นะคะมีราคาพิเศษอะไรบ้างเนี่ยราคาอยู่บริเวณหน้าตู้แช่แล้วเรียบร้อย
ค่ะ ใช่แล้วคุณได้จับจ่ายกันตามสะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ
นะคะ
และก็นอกจากนี้จะเห็นอีกหนึ่งธุรกิจใหม่ค่ะ ที่เรียกว่ามาแรงเลยทีเดียวค่ะ กับตู้เย็นชุมชนทางด้านหน้านั่นเองค่ะ
ด้านหน้า นะคะคุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจเองได้นะคะด้วยเงินเริ่มต้นแค่เพียง 5,000 บาทเท่านั้นเองนะเงิน 5,000 นี้เนี่ยก็จะได้ทั้งตู้แช่ได้ทั้งการวางแผนการตลาดนะคะรวมถึงบริการหลังการขายด้วย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าหน้าตู้เย็นชุมชนนะคะ
นะคะ
จะมีเหล่าบรรดาค่ะพี่ๆค่ะคอยให้คำปรึกษาคุณอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นสถานที่โรงพยาบาลโรงเรียน หรือว่าจะเป็นร้านโชห่วยนะคะต่างๆ หรือร้านของชำต่างๆ และพร้อมกันนี้กับในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในหมู่ชุมชนที่มีมุสลิมก็มีตาฮาลาลอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วนะคะราคาตอนนี้เราเยี่ยมชมนะคะนอกรอบๆบูธกันก่อนนะคะย้อนตัดมาที่จาก
ค่ะ
CP Fresh Mart เรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าภายในบูธของเรานะคะแฟนคลับเยอะมากนะคะอีกสักครู่หนึ่งได้ชมแน่นอนนะคะสำหรับศิลปินบ้าน AF9 นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยนะคะถัดมาเราไปชมบรรยากาศทางด้านหลังกันก่อนนะคะบรรยากาศด้านหลังคึกคักไม่แพ้กันนะคะสำหรับบูธของไอศกรีมเอเต้นะคะแล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
CP Lab ทางด้านนี้เลยจ้ะนะคะ
เมื่อสักครู่นี้มีพี่เสรีมากระซิบให้หน่อย
จ้ะ ว่า
เบอร์เกอร์กุ้งเพียงแค่25 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โหเบอร์เกอร์กุ้ง
25 บาท
25 บาทจ้ะนะคะอันนี้มาซื้อกันได้เลยนะคะรับรองว่าสินค้า CP นั้นนะคะไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แล้วล่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
แล้วมาอีกหนึ่งรสชาติค่ะกับไอศครีมจำนวนทั้งหมด
ค่ะ
50 รสชาติด้วยกันค่ะ ซึ่งอยากบอกเหลือเกินค่ะ จะมีหลายประเภทด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประเภทนม หรือประเภทซอเบต์ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าประเภทเชอร์เบตนะคะแล้วพร้อมไปด้วยกับประเภทโยเกิร์ตค่ะ แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลนั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะ1สกู๊ปเนี่ยแค่เพียง50 บาทเท่านั้นเองนะคะมาชมได้นะคะแล้วก็มาเลือกชิมกันได้นะคะสำหรับบูธของเอเต้ไอศกรีมระดับพรีเมียมจาก CP นั่นเองค่ะเอาละค่ะ
ค่ะและมาอีกหนึ่งบูธค่ะ ในส่วนของบูธ CP แรมจำกัดนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารพร้อมรับประทานอย่างเช่นเดลี่ไทยค่ะ เป็นอาหารไทยประยุกต์นะคะปรุงสุกนั่นเองไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวานไก่ข้าวผัดกระเพราไก่นะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ถ้ามองไปนิดนึงจะเห็นเป็นติ่มซำเจดดราก้อนค่ะ
ถูกค่ะเห็นหน้านี้ชิมอยู่อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยนะอันนี้เรามีเขาบอกว่าสินค้าราคาโปรโมชั่นด้วย
ค่ะ
จัมโบ้เป่าจากเจดดราก้อนนะคะพิเศษแพ็คละ90 บาทเท่านั้นเอง
และสำหรับซาลาเปาค่ะพิเศษแพ็คละ100
นะ
บาทจากราคา115 บาทเราไม่ขายเราขาย100 บาทเท่านั้นค่ะ
สำหรับขนมจีบนะคะแบบต่างๆจีบกุ้งจีบปูจีบหมูนะคะพิเศษแพ็คละ120เท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห น่าซื้อมากๆเลยค่ะ
นะคะ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งมุมนะคะ